ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสำโรง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ทำขนมนางเล็ด เราจะมาดูกันว่า ขนมนางเล็ดเขาทำกันยังไง มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆค่ะ ป้าป้าลุงลุงกำลังทำขนมนางเล็ดกันอยู่ เราจะไปดูกันเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไงบ้างค่ะ ประวัติความเป็นมาของขนมนางเล็ดนี่มายังไงบ้างคะ
อ๋อ มันก็เออป้าเกิดมาป้าก็เห็นเอ่อแบบปู่ย่าตายายเขาทำมานะเออทีนี้ป้าก็เลยมาทำต่อเนื่องนี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมมันเป็นขนมไทยๆที่ในหมู่บ้านเขาจะทำใส่เวลามีเทศกาลอ่าบุญเทศมหาชาติอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืมก็เลยทำต่อเนื่องกันมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ในหมู่บ้านนี้คือใครใครเป็นคนทำเริ่มแรกดั้งเดิมเลยคะ
อ๋อแต่เห็นคนแก่ๆน่ะเขาก็ทำกันหลายๆคนเงี้ยเออทีนี้พอต่อมาป้าโตขึ้นพอทำเป็นป้าก็ทำทำขายทำส่งลูกเรียนอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นอ่าเป็นกลุ่มแม่บ้านเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยจ้ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ทำมานี่รวมประมาณกี่ปีแล้วคะนานหรือยัง
โอ้ย ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ประวัติความเป็นมาของขนมนางเล็ดที่หมู่บ้านสำโรงแห่งนี้ ริเริ่มขึ้นโดยนางไมกลิ่นสำโรง เนื่องจากได้เห็นคนในหมู่บ้านว่างงาน จึงเกิดความคิดอยากให้คนในหมู่บ้านมีงานทำ มีรายได้จุนเจือครอบครัว จึงได้นำอาชีพขนมนางเล็ดเข้ามาเผยแพร่ในหมู่บ้าน ขนมนางเล็ดจึงกลายเป็นสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของขนมนางเล็ดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูถึงวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีการทำกันค่ะ ป้าคะไอไอขนมนางเล็ดเนี่ยมันมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
อ๋อมันก็มีเอ่อข้าวเหนียวเอออันดับแรกข้าวเหนียวเนาะทีนี้ก็ มีแตงโมมีกระเทียมมีเกลือแค่นี้แหละจ้ะ อืม
แล้วมีสูตรการทำยังไงบ้างคะ
อ๋อมีสูตรการทำเมื่อก่อนนี่ก็เอาข้าวเหนียวมาแช่พอแช่เสร็จแล้วก็ เออเอามานึ่งปั้นเลยข้าวเหนียวเปล่าๆโดยที่ไม่ใส่อะไรเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คิดค้นเนาะคนรุ่นใหม่เนาะป้าก็เออลอยก็เลยลองเอาอ่าแตงโม
อืม
เอามาคั่นเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมใส่เกลือทีนี้ก็มาทำเป็นขนมน้ำแตงโม
ค่ะ
มันก็จะอร่อยขึ้นมันก็จะดีขึ้นกว่าเก่าอืม
อืม ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบที่เป็นหัวใจสำคัญของขนมนางเล็ดก็คือน้ำแตงโมค่ะ น้ำแตงโมทำได้โดยนำแตงโมมาคั้น จากนั้นใส่กระเทียมและเกลือลงไปค่ะ ขั้นตอนถัดไปคือการนำข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารไปแช่น้ำประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ข้าวเหนียวสุกง่ายขึ้น หลังจากนั้นนำน้ำแตงโมที่ได้ใส่ลงไปในข้าวเหนียวแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นนำข้าวเหนียวไปนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณ หลังจากที่เรานึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ ก็นำข้าวใส่ในหวด ต้องให้ความร้อนตลอดเวลาเพื่อให้การปั้นใส่พิมพ์ง่ายขึ้น ถ้าหากข้าวไม่ร้อนตลอดเวลา จะทำให้ข้าวแข็งไม่สามารถปั้นได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำข้าวเหนียวมาปั้นใส่ในพิมพ์ที่รองด้วยแผ่นไม้ หลังจากปั้นเสร็จนำพิมพ์ออก แล้วจัดวางที่แผงไม้เพื่อนำไปตากค่ะ
ป้าทำกี่แบบบ้าง
อ๋อ มี
กี่ประเภท
ทำ สาม เอ่อ จะมีข้าวเหนียวดำแล้วก็ เอ่อ น้ำใบเตย อืม มีสีเขียวสีดำน้ำแตงโม
อ๋อ น้ำแตงโมก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้จ้ะ
แล้วก็สีสีดำนี่คือเป็นข้าวเหนียวดำ
สีดำนี่คือเอาข้าวขาวมาแช่ เสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวดำมาต้ม แล้วก็เอาไปซาวรวมกัน
อื
นั่นจะเป็นข้าวเหนียวดำจ้ะ
ม ค่ะ
อืม
แล้วอีกอีกแบบล่ะคะ
อีกแบบหนึ่งน้ำใบเตยใช่ไหม
ค่ะ
นั่นก็เอาข้าวเหนียวไปแช่ เสร็จแล้วเราก็ปั่นใบเตย ก็เอาไปผสมเหมือนกัน แล้วก็มานึ่ง
อืมค่ะ
อืม
ก็จะได้เป็นสามแบบใช่ไหมคะ
ใช่
จะเห็นได้ว่าขนมนางเล็ดมีวิธีการทำที่ไม่ซับซ้อน ผู้คนจึงนิยมทำขนมนางเล็ดขายในหลายพื้นที่ คนในแต่ละภาคจะมีชื่อเรียกขนมนางเล็ดที่แตกต่างกันออกไป ภาคเหนือเรียกว่าข้าวแต๋น ภาคกลางและภาคอีสานเรียกว่านางเล็ด ส่วนภาคใต้จะเรียกว่าข้าวพองนั่นเองค่ะ เมื่อถึงตอนเช้าก็นำข้าวที่วางบนแผงไม้ไปตากแดดประมาณสองวัน จะต้องแดดจัดเพื่อให้ข้าวแห้งสนิท เมื่อทอดออกมาแล้วจะได้กรอบน่ากินมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อตากแดดจนแห้งได้ที่แล้ว ก็จะนำขนมนางเล็ดที่ได้บรรจุใส่ถุง และได้ขนมนางเล็ดที่พร้อมส่งขายค่ะ
แล้วนี่ก็คือขนมนางเล็ดที่ตากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าก็ได้แพ็คใส่ถุง เตรียมพร้อมส่งต่อไปค่ะ
เมื่อถึงเวลานัดส่งสินค้า ผู้รับซื้อก็จะมารับขนมนางเล็ดที่นี่ตามที่สั่งไว้ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้รับซื้อขนมนางเล็ดกันค่ะ ว่ารับไปขายที่ไหนบ้าง
ค่ะลุงคะแล้วลุงมารับขนมนางเล็ดเนี่ยไปไปขายที่ไหนเลยคะหรือว่าไปขายเองหรือว่าเอาไปส่งเขาอีกทีอะคะ
เอาไปวัดที่ส่งเขา
อ๋อไปส่งนี่คือเขามีออเดอร์มา
ใช่
อ๋อค่ะ ลุงมามารับที่ป้าป้าเจ้าเจ้านี้ประจำหรือว่าไปรับเจ้าอื่นอีกคะ
มารับที่เจ้านี่แหละประจำ
อืม ค่ะแล้วมาบ่อยแค่ไหนคะหรือว่า
เดือนหนึงก็ประมาณสองสามครั้งอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่ทางลูกค้าก็จะสั่งมา
ทางลูกค้าสั่งมา
อืม
แล้วแล้วล็อตนี้ที่ลุงมารับลุงรับไปส่งที่ไหนล่ะคะ
ที่เขาใหญ่แล้วก็คลองสิบสองลำลูกกา
อืมค่ะโอเคค่ะ ค่ะนี่ก็คือขนมนางเล็ดนะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าหมู่บ้านใกล้เคียง รับมาจากหมู่บ้านสำโรง แล้วนำมาทอดขายนะคะ อย่างที่เห็นลุงก็กำลังราดน้ำตาล แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขายได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าขนมนางเล็ดเป็นขนมไทยพื้นบ้าน ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากเสน่ห์ในเรื่องของรสชาติแล้ว นางเล็ด ยังเป็นขนมที่เชื่อมความสัมพันธ์และมิตรภาพของชาวบ้านในหมู่บ้าน อีกทั้งยังสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ